อ้าว พอได้โซ่มาเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเราจะหันหัวมาทางมาทางขวา เราจะทำไอ้ม้วนมาทางขวานะคะ ด้านกันค่ะ แล้วก็ ทิ่มลงทางนี้ ดึง ดึงด้ายผ่านมาทางนี้นะคะ ทิ่ม เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ดึงด้ายผ่านมาเท่านั้นเอง ต้องการยอดยอดเถาวัลย์ เล็กหรือใหญ่แล้วก็ดึงมาเลยนะคะ ตามนั้นเลย แน่นแล้ว แน่นแล้วนะคะ ของย่าแน่นแล้ว เราต้องทางนี้เราต้องกลับไปค่ะ กลับไป เราก็จะดึงผ่านเลยนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย ดึงนะคะนี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะคะ ล็อกมันซะก่อน เอาพอล็อกอย่างนี้แล้วเราก็อย่าลืมดึงไปฝั่งนี้ด้วยนะคะ ล็อกมันอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาหัวปิดค่ะ หัวปิดก็ดึงสองเส้นตรงนี้ตรงมุมเลยนะคะ ที่เราขึ้นต้น สองเส้นตรงนี้ดึง ดึงให้มันมาชิดกันแล้วก็ล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็พลิกมันขึ้น พลิกมันขึ้นลักษณะนี้ ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นหมุน อยู่ทางขวาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราอยู่ทางซ้าย นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เราอยู่ทางซ้าย ฝั่งนี้เราก็จะมาอยู่ทางขวา การ การที่จะทำซ้ายหรือขวาที่ย่าบอกตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าจะทำ ถ้าจะทำซ้ายก็ต้องดึงข้างบน ใช่ไหมคะ ดึงข้างบน แต่ถ้าจะทำขวาก็ต้องดึงข้างล่าง มันก็จะม้วนมาลักษณะนี้นะคะ วิธีการ